ต่อธนภพ ตี๋ธนพล นนกุล และคนบันเทิง พร้อมส่งกำลังใจให้แอฟทักษอร หลังสูญเสียคุณพ่อไปอย่างไม่มีวันกลับ แอฟทักษอรนะคะ เคลื่อนไหวหลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ไปเมื่อเวลาประมาณเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งและรักษาตัวมาหลายปี โดยล่าสุดนะคะ สอง กันยายน แอฟทักษอรนะคะ ได้ออกมาโพสต์กำหนดการสวดอภิธรรมศพของคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอป underscore ทักษอร สำหรับงานสวดอภิธรรมของคุณพ่ออนุสรณ์จะจัดขึ้นที่วัดท่าทอง ศาลา ยี่สิบสาม ศาลาดุรงคพิทยา โดยจะมีพิธีรดน้ำในวันนี้ หรือว่าวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ต่อด้วยพิธีสวดอภิธรรมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงวันที่ หก ตุลาคมนี้ และจะมีพิธีฌาปนกิจในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาที วันที่ เจ็ด ตุลาคม ท่ามกลางคอมเมนต์จากคนบันเทิงที่เข้ามาร่วมไว้อาลัยในการจากไปของคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ พร้อมทั้งแสดงความเสียใจและให้กำลังใจครอบครัวอย่างล้นหลาม อาทิเช่น อ้ำอธิชาติ ขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องแอฟด้วยนะครับ เบลล่ารานีนะคะ คอมเมนต์ว่าขอแสดงความเสียใจกับพี่แอฟและครอบครัวค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เมเฟื่องอารมณ์นะคะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ นัทมีเรียนะคะ คอมเมนต์ว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องแอฟด้วยนะคะ กอดก่อนนะคะน้อง แม่แก้วคุณแม่ของณเดชน์นะคะ แสดงความคิดเห็นว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างอาลัยคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญผู้จากไปนะคะ แต้วณฐพรนะคะ บอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่แอฟและครอบครัวนะคะ รวมไปถึงพระเอกหนุ่มรุ่นน้องต่อธนภพนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าส่งกำลังใจให้นะครับ แล้วก็พระเอกหนุ่มรุ่นน้องที่คอย support และก็ให้กำลังใจทุกช่องทางอย่างหนุ่มตี๋ธนพล ที่เข้ามาให้กำลังใจว่าขอแสดงความเสียใจด้วยครับ และพระเอกรุ่นน้องคนสนิทอย่างนนกุลชานนท์สันตินาธรกุลนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยการส่งอีโมจิหัวใจสีดำและไหว้พร้อมกันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้คุณแม่แอฟและครอบครัวนะคะ ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่แอฟและครอบครัวด้วยค่ะ
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ